แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แพ้ซะบ้างนะคะจะได้
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกเช่นเคยในรายการวิทย์ซ่ายกก๊วนป่วนกำลังสอง ซึ่งเกม coding ใน EP นี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย อีกทั้งในแต่ละขั้นตอนการเขียนโค้ดจะได้เรียนรู้ระบบการวางแผนโดย coding พื้นฐานง่ายๆกับเกมที่มีชื่อว่าผึ้งน้อยคอยน้ำหวานโดยเกมของเราเกี่ยวกับการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ เกมโดยป้อนคำสั่งลงไปเพื่อให้ผึ้งเดินไปตามคำสั่งที่ป้อนไว้ แต่เราจะต้องมีการวางแผนก่อนที่จะป้อนคำสั่งเพื่อให้คำสั่งนั้นไปถึงเป้าหมายที่เรากำหนด และผู้ร่วมเล่นเกมของเราในวันนี้ก็คือพี่ยาดาและก็พี่มะปางค่ะ เกมของเรามีทั้งหมด 5 ด่านที่จะให้ทุกคนได้พิชิตด้วยกัน มาดูกันนะคะ ว่าใครจะสามารถพิชิตทั้ง 5 ด่านได้เร็วกว่ากัน หากผู้ชมทางบ้านคนไหน อยากจะร่วมสนุกกับพวกเราสามารถกดเข้ามาดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วมาร่วมสนุกและ enjoy กับพวกเราค่ะ
เกมผึ้งน้อยคอยน้ำหวานด่านแรกถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ในด่านแรกของเรานะคะ ก็จะมีผึ้งหนึ่งตัวแล้วก็ดอกไม้หนึ่งดอก โดยในด่านแรกจะไม่มีอุปสรรคใด ๆ มาขัดขวางในการที่จะวางแผนของทุกคนเลยนะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่ามะปรางกำลัง เดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะยาดาถึงไหนแล้วคะ
ด่านแรกค่ะ
เดี๋ยวยาดาจะถึงดอกจะเก็บดอกไม้ได้แล้วนะคะ
เสร็จค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ยัง
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว
พี่มะปรางถึงสี่ด่านค่ะ นะคะ ไปต่อกันที่ด่านที่สองเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ด่านที่สองก็จะมี ดอกไม้ให้เก็บเพิ่มเป็น2ดอกนะคะ ในเกมก็จะไม่มีอุปสรรคเหมือนเดิมค่ะ
โอ้มันเลื่อนอะไรไม่ได้
ตอนนี้
เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้ว
มะปรางเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายาดาประสบปัญหาเล็กน้อยนะคะ คือโทรศัพท์ไม่เป็นใจนั่นเองค่ะ
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วหนึ่งดอกนะคะทุกคน
เสร็จแล้ว
ในด่านที่สองก็ยังเป็นมะปรางเหมือนเดิมนะคะที่ชนะ
โหก็มาแค่แผนก็ดูสักเขาสิ
ก็คนมันจะชนะ
ไปต่อกันที่ด่านที่สามถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ยาดาเราต้องเป็นผู้ชนะซะบ้างนะด่านนี้เราต้องชนะแล้วแหละ มะปรางอ่อนให้ยาดาบ้างก็ได้นะมะปราง
โอเคโอเคโอเคได้เลยได้เลย
โอ้
เรียบร้อยค่ะ
อีกแล้วนะคะมะปรางเอาอีกแล้วนะคะ
สามด่าน
ยาดา
ตอนนี้
แล้ว
มันไม่ไป อ๋อมันต้องอันนี้
ยาดาก็ตามมาติดๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาต้องมีความประณีตนิดนึงนะคะ ยาดาเพิ่งเสร็จนะคะในด่านที่2ก็ยังเป็นมะปรางเหมือนเดิมนะคะที่ชนะ ไปพบกับด่านที่4กันเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มเลย
ยาดาเราต้องเป็นฝ่ายชนะแล้วนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบนะป้า เออยาดาชนะแน่ๆไหม จริง ใจเย็น
นั่นมะปรางเสร็จอีกแล้ว อันนี้มันเกี่ยวกับโทรศัพท์ไหมบัดนี้
ไม่ มันเกี่ยวกับเขานี่แหละ
เสร็จแล้วค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือต้องการช่วยไหมคะ
A few moments later.
เสร็จแล้ว
เย้ ยาดาก็ทำการผ่านด่านนี้มาได้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็เดินทางมาจนถึงด่านสุดท้ายแล้วนะคะมาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในด่านนี้ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ อย่าเอานะคะอย่าเอานะคะ ด่านนี้ก็เหมือนกับด่านแรกเลยไม่มีอะไรเลยนะคะแค่เรา วางแผนโอ้โหยาดาแบบ speed ตัวเองมากเลยนะคะมะปราง เอาไหมเข้าสนามไหม จะต้องถึงด่านท้ายถึงจะชนะนะคะมะปรางก็เป็นฝ่ายที่แพ้ซะบ้างนะคะจะได้รู้สึก
อ่อนอ่อนอ่อนค่ะอ่อนอ่อน
สรุปนะคะพี่มะปรางทำไปได้ทั้งหมด4ด่านค่ะส่วนพี่ยาดาทำไปได้1ด่านค่ะเดี๋ยวเราไปถามเคล็ดลับจากพี่มะปรางกันค่ะว่าทำไมพี่มะปรางถึงทำไปได้ทั้งหมด4ด่านคะ
ตอนแรกนะคะในเกมอ่ะมันจะมีแผนภาพมาให้เราแล้วก็ให้เราดูว่าแต่ละแผนภาพแต่ละขั้นมันต้องไปทางด้านไหนด้านขวาหรือด้านซ้ายหรือว่าต้องเดินหน้าไปกี่ช่องกี่ช่องนะคะเราก็ต้องสังเกตก่อนเลยนะคะอันดับแรกแล้วหลังจากนั้นก็วางแผนค่ะเป็นขั้นเป็นขั้นนะคะก็คือเราอ่ะเห็นเลยว่ามันจะต้องก้าวไปด้านหน้ากี่ก้าวกี่ก้าวหลังจากนั้นต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วเพื่อที่จะทำการเก็บน้ำผึ้งนะคะแบบขัดเคล็ดลับง่ายๆมีแค่นี้ค่ะคือเราต้องดู ให้ออกดูแผนภาพก่อนนะคะอันดับแรก
อ๋อ นี่คือการวางแผนของพี่มะปรางนะคะ ส่วนพี่ยาดาล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไม ถึงทำพิชิตด่านได้น้อยกว่าพี่มะปรางคะ
มีการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราวางไปแล้วมันสลับที่ค่ะ ก็เลยทำให้มันช้า แล้วก็พอวางไปแล้ววางไม่ครบค่ะ ก็เลยทำให้แพ้ไปนั่นเองค่ะ
นี่นะคะ ถ้าเกิดว่า เกมนี้ก็จะเป็นการวางแผนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางแผนไม่ดีหรือว่าใช้เส้นทางไม่
ไม่ถูกต้อง
ถูกต้อง อาจจะทำให้เราประสบแล้วก็ไม่สามารถไปเก็บดอกไม้ไปอะไรนะน้ำหวาน
เก็บน้ำหวานผลิตน้ำหวาน
ไป น้ำหวานได้ค่ะ นี่ก็เป็นอุปสรรคของพี่ยาดานะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่มะปรางทำได้ค่ะ อยากให้พี่มะปรางแนะนำเกมนี้สักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
สำหรับเกมนี้นะคะก็คือเป็นเกมที่เขาก็คิดว่ามันเป็นแบบสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบเริ่มหัด เกม coding นะคะก็คือแนะนำมากเลยว่าเป็นเกมแบบการวางแผนการตามล่าหาน้ำผึ้งนะคะโดยการที่แบบวางแผนไปก่อนนะคะว่าจะไปยังดอกไม้ดอกที่1ดอกที่2แบบมันจะตามลำดับมันต้องมีการวางแผนตามบล็อกนะคะแล้วก็ป้อนชุดคำสั่งข้อมูลนะคะไปเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นแล้วเกมนี้นะคะก็คือทุกคนอ่ะจะต้องมีเลยนะคะก็จะต้องรู้เลยนะคะว่าสำหรับลิงก์เว็บไซต์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะนี่นะคะ code code.org นะคะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ coding นะคะที่ทุกคนจะต้องรู้จักและที่ทุกคนจะต้องคิดว่าทุกคนจะต้องเข้าไปเรียนนะคะเข้าไปศึกษาเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการใช้ในการหัดเริ่มต้น coding นะคะก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ รอติดตามพวกเราใน EP หน้า ว่าพวกเราจะพาทุกคนไปทำอะไร กับพวกเรา วิ
วี
ซ่า
ยกกวน
ยกกวนป่วนกำลังสอง
บ๊ายบาย